เด้อเด้อ
เออนั่นล่ะอืม
ครับมื้อนี้ผมมามีโอกาสได้มาเยี่ยมอ้ายเพิ่นครับโดยเป็นเอ่อ
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านได้รับผู้ใหญ่บ้านหยังบอกแม่พี่แดงชื่ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายจะสัมภาษณ์เพิ่นเอง
อืม
มาหากับพี่แดงครับ อยู่บ้านดงหมูน้อย เดี๋ยวเบิ่งฟังฟังเพิ่นรายละเอียดเด้อว่าเพิ่นกินอันนี้แล้วมันเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจั่งได้กิน
แจ้งอยู่บ่
อันอินคาออยล์เฮาเนี่ยนะครับ อ่ะโอเค สัมภาษณ์อ้ายสั้นๆแนะนำตัวเองเนี่ยอ้ายเป็นจั่งใดอาการ
ครับผมนายเวิร์นหาสรีนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านโดนสวรรค์หมู่สิบสองคุ้มเก่านะครับ
เชิญครับ
ผมผ่าตัดนะครับได้สามปี ยกแข้งยกขาไม่ได้หลังจากมาสายอันนี้ การแนะนำของคุณครูแดกนะครับ
อืม
กินได้สองมื้อแล้วก็ดีขึ้นหลายนะครับ
อืม
เซ็ตหน้าเซ็ตตาก็ได้ยกแข้งยกขาก็ได้ขี่จักรยานก็ได้คู่มือเนี่ยครับ
อืม
เช็ดเช็ดแต่ก่อนนี่มือมันยกเช็ดหน้าบ่ได้บ่อ้าย
แต่ก็ยกนี่แหละครับแปรงฟันกันไม่ได้ครับคู่มือนี่ผมแต่งชุดต้องแต่งโต
โอ้
เออยก
โอ้
มัดเกิบได้ครับคู่มือเนี่ย
อ้าว
เออ
ครับมัด
อ้ายลอง
ยกมือกัน
รองเท้า
อ้ายลองเอามือเช็ดหน้าให้เบิ่งเบิ่งดูแม่นอีหลีอยู่บ่
โอเคโอเคโอเคครับโอเคครับได้สบายครับได้ดี
โอ้ กินจักมื้ออ้าย
ได้สองมือครับได้สองมือ
กิน
โอ
ครับ
้
ได้สองมือเส้นดาได้ครับ
แล้วดีจริงบ่อ้าย
ดีจริงผมรับประกันเลยครับเดี๋ยวผมตำแหน่งผู้ใหญ่โอเคเลยครับตัวนี้
โอ
อืม
อื้ม
เนาะอ้ายเนาะ
อืม
สิฝากไปถึงผู้มีอาการจั่งซี้ใด
พี่ฟ้าเออพี่เขาน้องแค่เป็นกะเฮอเอานะครับเด้อ
อืม
อื
เลยก็ดี
อืม
ผมผู้แรกนี่แหละครับใน
ม
อืม
โซนตำบลคุ้มเก่านี่ก็ดีครับ
อืม
มีเบอร์โทรอยู่บ่บัดห่าพี่น้องเบิ่งแล้วอยากโทรมาถามว่า
อ่า
ศูนย์หยัง
มันแม่นอยู่บ่อ้าย
ศูนย์หกหนึ่งแปดหนึ่งสามแปดหกสี่หกครับ
อ๋อ เบิดจัก อันวิธีกินอ้ายกินตอนใดแหน่
กินตอนเช้าตอนเที่ยงตอนแรงครับ
อ๋อเอ็ด
ยศเสือใต้ลิ้นครับมัน
โอ
เออ้
เอาหลายส่ำใดตอนหยดน่ะอ้าย
ห่วย บีบขึ้นมาแล้วจักพื้นหลายขึ้นน้อยนะครับลงมากันเท่านั้นแหละครับวันนี้ก็
เออ เออ กินก่อนกินข้าวบ่อ้าย หรือ
หลังกินข้าวเขาหลังกินข้าวครับวันนี้ก็ดี
โอ
เออ้
เนาะอ้ายเนาะ
ครับครับ
ดีขึ้นเนาะอ้ายเนาะ
ดีขึ้นหลายครับหลายหลายเป็นหลายครับวันนี้แ
โอ
อืม้
ข่งจะว่าหลายฟันว่าว่าโมนะครับ
เออ เอา เอาจั่งซี้บัดนี้อ้าย ถ้ามันดีขึ้นแล้วทางบริษัทเรานี่ตอบบุญแทนคุณเดะอ้าย คันไปบอกหมู่นี่เราสิได้ขวดละห้าสิบบาทบ่หลายเด้ออ้าย
อืม
แต่มันเป็นได้
ครับครับ
ได้ ได้ผลตอบแทน
อืม
ครับครับครับ
เป็นตาไปบอกอยู่บ่อ้าย
เป็นเป็นครับเป็นเป็นเป็น
เออเอา
อ่า เอาโอเค
เป็นครับเป็น
ขอบคุณให้อ้ายเซาไวไวเด้อ
ครับโอสาธุ
ครับผม
ครับ